สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแอร์เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ บทที่สามนะคะ เป็นวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอให้นักเรียนไปนำหนังสือวรรณคดีลำนำมาใช้ประกอบการเรียนในวันนี้ด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ หยิบหนังสือวรรณคดีมาแล้ว ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ค่ะ เช่นเคยนะคะ เป็นการเขียนจดหมายของชาลีถึงผมแกละค่ะ วันซึ่งซาบซึ้งใจ ผมแกละเพื่อนที่แสนดี ผมแกละนะคะ เคยบอกกับชาลีไว้ว่าวรรณคดีคือโลกอันแสนรื่นรมค่ะ เรื่องราวในวรรณคดีนะคะ จะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เร้าใจ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยจินตนาการอันงดงามของมนุษย์ค่ะ รวมไปถึงการเดินทางไปสู่ชีวิตที่ดีกว่านะคะ ซึ่งชาลีเนี่ยเขาก็เชื่อว่าผมแกละพูดถูกค่ะ แต่ว่ายังไม่ครบหมดนะคะ เพราะว่าวรรณคดีเนี่ยยังสะท้อนชีวิตบางส่วนนะคะ ที่แสนเศร้านำเสนอให้เราเห็นความทุกข์ระทมของมนุษย์ การข่มเหงรังแก และการอิจฉาริษยา การพลัดพรากจากคนที่เรารักค่ะ เปิดมาดูต่อที่หน้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ค่ะ ชาลีนะคะ เพิ่งมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ จากการที่สาหร่ายนะคะ นำเรื่องนี้มาอ่านในกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ชาลีก็ขอแนะนำให้ผมแกละรู้จักกับสาหร่ายเสียก่อนค่ะ สาหร่ายนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งค่ะ บ้านของเธอนะคะ อยู่ห่างจากโรงเรียนไปประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ ข้างบ้านของสาหร่ายนะคะ ด้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ค่ะเพื่อนของชาลีหลายคนนะคะ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ว่าบ้านของสาหร่ายนะคะ เป็นบ้านทรงไทยใต้ถุนสูง แล้วก็มีลานบ้านกว้างขวางค่ะ เหมือนกับในรูปภาพนะคะ อีกด้านนะคะ ก็จะเป็นทุ่งนาโล่งค่ะ พ่อของสาหร่ายนะคะ บอกไว้ว่าไม่นานทุ่งนาบริเวณนี้ ชาวนาก็จะไม่ทำนาค่ะ แล้วก็จะขายที่ดินนะคะ ให้กับนายทุนไปสร้างโรงงานค่ะพ่อบอกสาหร่ายว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ เมื่อก่อนนะคะ บริเวณนี้เนี่ยยังเป็นเขตชนบท รอบบ้านนะคะ ก็จะมีทุ่งนา ป่าละเมาะ หลังบ้านนะคะก็จะมีบึงน้ำกว้าง มีปูปลาอุดมสมบูรณ์ค่ะ ในบึงนะคะน้ำก็จะใสแล้วก็เต็มไปด้วยสาหร่ายหางกระรอกค่ะ พ่อนะคะจึงนำมาตั้งเป็นชื่อลูกสาวคนแรกว่าสาหร่ายค่ะ สาหร่ายนะคะมักไม่ค่อยเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ เพราะว่าพ่อของเธอนะคะยังคงเป็นคนใจดีไม่เคยเปลี่ยนค่ะ และก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิมค่ะ พ่อของสาหร่ายนะคะเป็นคนที่ชอบขับเสภาค่ะ โดยเฉพาะเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ และก็ยังสอนสาหร่ายนะคะให้ขับเสภาค่ะ พ่อบอกว่าเรานะคะควรฝึกหัดสิ่งเหล่านี้ไว้บ้าง หากเราไม่เรียนรู้นะคะ อีกไม่นานก็จะสูญหายไปค่ะ จึงเป็นเหตุให้สาหร่ายนะคะ ไม่กังวลเลยค่ะที่จะนำเรื่องมาเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนกับเมฆฝนค่ะ บริเวณลานร่มไม้นะคะ ช่วงบ่ายนี้มีสมาชิกค่ะเข้ามาฟังกันอย่างคึกคัก เนื่องจากว่าคุณครูจันฉายนะคะ ได้นำเรื่องกิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังนะคะ ไปเล่าหน้าแถวหลังเคารพธงชาติค่ะ จึงมีผู้คนนะคะสนใจมากหน้าหลายตาค่ะ มะปรางนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกร และก็กล่าวต้อนรับสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆทุกคนค่ะ จากนั้นนะคะก็ขอเชิญสาหร่ายค่ะ ออกมาเล่าวรรณคดีให้ฟังนะคะ พอสิ้นเสียงของมะปรางนะคะ เหล่าสมาชิกแล้วก็ผู้ชมนะคะ ต่างก็ปรบมือต้อนรับค่ะ พร้อมกับเสียงเอื้อนขับเสภาสดใสดังกังวานค่ะ เสียงขับเสภาของสาหร่ายนะคะ ไพเราะจับใจดึงดูดนะคะ ให้เด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นในสนามเข้ามามุงดูกันเพิ่มขึ้นค่ะ สาหร่ายนะคะพูดว่าที่ฟังจบไปนั้นนะคะ เป็นตอนหนึ่งของเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ เป็นวรรณคดีไทยนะคะ ที่เชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ในสมัยอยุธยา เป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้านะคะ ระหว่างขุนแผนนางวันทองและขุนช้างค่ะ เริ่มแรกในวัยเด็กนะคะ ขุนแผนนางวันทองและขุนช้างนะคะ เป็นเพื่อนเล่นกันค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเป็นหนุ่มสาวก็กลายมาเป็นความรักค่ะ แต่ที่แย่นะคะก็คือทั้งขุนแผนและขุนช้างนะคะ ต่างก็รักนางวันทองค่ะ ต่อมานะคะ นางวันทองก็ได้แต่งงานกับขุนแผน แต่ว่าโชคชะตาผันผวนนะคะทำให้นางเนี่ยต้องตกเป็นเมียของขุนช้างค่ะ วันหนึ่งนะคะ ขุนแผนก็เลยมาชิงตัวนางวันทองไปจากขุนช้างค่ะ แล้วก็พากันนะคะไปใช้ชีวิตอยู่ในป่า จนกระทั่งนางวันทองตั้งท้องค่ะ ขุนแผนนะคะจึงเข้ามอบตัวเพราะว่ามีคดีความค่ะ และก็ถูกจำคุก ระหว่างนั้นนะคะ ขุนช้างก็มาฉุดนางวันทองค่ะ ไปเป็นเมียอีกครั้ง เมื่อนางวันทองนะคะมาอยู่กับขุนช้างและตั้งท้องได้สิบเดือนนะคะ นางก็รู้สึกเจ็บท้องค่ะ แต่ว่าไม่อยากเรียกขุนช้างนะคะ เลยพยุงท้องออกไปเรียกข้าทาสบริวารค่ะ ขุนช้างตื่นขึ้นมานะคะ ก็พยายามจะทำคลอดให้นางค่ะ แต่นางก็ไม่ยอมนะคะ ให้คนไปรับหมอตำแยมาทำคลอดค่ะ แล้วก็คลอดลูกออกมานะคะ เป็นเด็กผู้ชายค่ะ แล้วก็เลี้ยงดูนะคะ จนกระทั่งอายุได้เก้าขวบค่ะ ขุนช้างนะคะเกิดความแค้นใจค่ะ เพราะว่าแน่ใจแล้วว่าลูกที่นางวันทองคลอดออกมาเป็นลูกของขุนแผนไม่ใช่ลูกของตนค่ะ เพราะว่าเด็กนะคะมีใบหน้าที่เหมือนขุนแผนค่ะ และยิ่งได้รู้ว่านางวันทองนะคะยังอาลัยรักขุนแผนอยู่ เพราะว่านางนะคะตั้งชื่อลูกว่าพลายงาม ให้คล้องกับชื่อพลายแก้วนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของขุนแผน ขุนช้างนะคะจึงเกลียดชังพลายงามค่ะ และก็คิดจะหาโอกาสจะฆ่าพลายงามอยู่ทุกคืนวันค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ นางวันทองก็เกิดป่วยแล้วก็หลับกลางวันค่ะ จึงเป็นโอกาสนะคะที่ขุนช้างจะฆ่าพลายงามค่ะ โดยขุนช้างนะคะได้ให้พลายงามขี่คอ และก็ชวนกันนะคะไปจับสัตว์ในป่ามาเลี้ยง แต่พอเข้าไปในป่าลึกนะคะ จนถึงบริเวณที่มีท่อนซุง ก็สะบัดพลายงามลงมาค่ะ แล้วก็เตะเข้ากลางพุงนะคะ แล้วก็ทั้งถีบทั้งกระทืบพลายงามนะคะ พลายงามเนี่ยก็ร้อง ขุนช้างก็เอามืออุดปากค่ะ พอหลุดจากมือขุนช้างนะคะ พลายงามก็ร้องหาวันทองนะคะ ว่าพ่อจะฆ่าฉัน ขุนช้างนะคะก็ยังคงทำร้ายพลายงามต่อค่ะ ทั้งชกทั้งบีบคอนะคะ พลายงามพยายามดิ้นแล้วก็ยกมือขอร้องพ่อค่ะ ว่าอย่าฆ่าเขาเลยให้เห็นแก่นางวันทองด้วย ขุนช้างนะคะก็ไม่ฟังค่ะ บีบจมูกแล้วก็เอาท่อนไม้ฟาดพลายงามค่ะกะจะให้ตายนะคะ แต่ว่าผีพรายนะคะของขุนแผนก็มาช่วยไว้ค่ะ โดยกอดร่างของพลายงาม ซึ่งขุนช้างนะคะเขาก็ไม่ได้เห็นตัวผีพรายค่ะพอขุนช้างนะคะเขาแน่ใจว่าพลายงามตายแล้ว ก็เอาหญ้าแฝกค่ะมาคลุมศพแล้วก็กลิ้งขอนไม้นะคะมาทับไว้ จากนั้นนะคะเขาก็เดินกลับบ้านค่ะ แล้วก็ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ผีพรายนะคะก็คอยดูแลพลายงามค่ะ จนกระทั่งพลายงามฟื้นขึ้นมานะคะ ผีพรายก็บอกกับพลายงามว่าเราเป็นบ่าวของขุนแผนมาช่วยรับท่อนไม้แทนทำให้พลายงามยังไม่ตายค่ะ และบอกให้พลายงามนะคะ รออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวผีพรายนะคะจะไปบอกแม่ของเจ้าให้ แล้วก็หายตัวไปค่ะ พลายงามนะคะไม่เห็นใครก็เลยร้องไห้หาแม่ค่ะ แล้วเขาก็นะคะก็รู้สึกน้อยใจค่ะ ที่ถูกพ่อนะคะล่อลวงมาฆ่า โดยไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยโกรธเรื่องอะไรนะคะ ส่วนผีพรายค่ะก็ไปหานางวันทองนะคะ แล้วก็ไปเข้าฝันค่ะ ให้นางวันทองนะคะ ฝันเห็นขุนช้างเอาขอนไม้นะคะ ทับพลายงามค่ะ นางก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็นึกเป็นห่วงลูกค่ะ วันทองนะคะก็ออกวิ่งตามหาลูกไปทั่วบ้านค่ะ แล้วก็ไปถามข้าทาสบริวารนะคะ ว่ามีใครเห็นพลายงามบ้าง เหล่าข้าทาสบริวารนะคะ ก็บอกว่าเห็นตามขุนช้างเข้าไปเที่ยวในป่าค่ะ นางวันทองนะคะ ก็เลยกลัวว่าขุนช้างจะฆ่าพลายงามไปแล้วหรือเปล่า แล้วนางวันทองนะคะ ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในป่าค่ะ เพื่อไปตามหาลูก และแล้วในที่สุดนะคะ นางวันทองก็ได้เจอกับพลายงามค่ะ เห็นลูกนะคะกำลังยืนร้องไห้ ด้วยความดีใจนะคะ จึงรีบวิ่งเข้าไปกอดแล้วก็ปลอบลูกค่ะพลายงามนะคะ ก็เล่าให้นางวันทองฟังว่าถูกขุนช้างทำร้ายจนเกือบตาย แต่ว่าผีพรายของขุนแผนมาช่วยไว้นะคะ จึงยังไม่ตายค่ะ นางวันทองนะคะจึงเล่าความจริงให้พลายงามฟังค่ะ ว่าที่ขุนช้างเกลียดแล้วก็ทำร้ายพลายงามนะคะ ก็เพราะว่าพลายงามไม่ใช่ลูกของขุนช้างค่ะ แต่ว่าเป็นลูกของขุนแผน ซึ่งขุนแผนนะคะ ตอนนี้ก็ถูกจองจำอยู่ในคุก นางวันทองนะคะ คิดว่าถ้าพลายงามยังอยู่ที่นี่นะคะ ก็อาจจะถูกขุนช้างทำร้ายอีก ก็เลยจะให้พลายงามนะคะ ไปอยู่กับย่าที่มีชื่อว่าทองประศรีค่ะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ต้องใช้เวลาในการเดินทางนะคะ หนึ่งวันครึ่งค่ะ จึงจะถึงบ้านของย่า ทางก็กันดาร แล้วใครล่ะจะเป็นคนพาพลายงามไป นางวันทองนะคะ ก็ได้แต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นค่ะ เมื่อพลายงามนะคะ ได้ทราบความจริงก็รู้สึกแค้นขุนช้างค่ะ และก็ขอลาแม่ไปอยู่กับย่าดีกว่า เพราะว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกฆ่าอีกวันไหน ขอสู้ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ไม่รู้ว่าชาตินี้ทำกรรมอะไรไว้จึงต้องจากแม่ไป พลายงามนะคะ ก็ร้องไห้คิดถึงพ่อ ไม่รู้ว่าลูกจะได้พบหน้าพ่อตอนไหน และก็รู้สึกสงสารพ่อค่ะที่ต้องติดคุก นางวันทองนะคะ ก็กอดลูกแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงลูกว่าจะเดินทางไปอย่างไร และคิดว่าเป็นเพราะกรรมนะคะ ที่เคยพรากสัตว์ทำให้พลายงามนะคะ ต้องพรากไปจากแม่ แล้วก็ร้องไห้กอดลูกไว้แนบกายค่ะ ค่ำคืนนั้นนะคะ นางวันทองก็พาลูกนะคะ ไปที่วัดไปฝากไว้กับสมภารนะคะ ชื่อว่าขรัวนาคค่ะ แล้วก็เล่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะ สมภารก็ดูแลพลายงามให้ค่ะ และนางวันทองนะคะ ก็กลับมาที่เรือนแล้วก็ร้องไห้ค่ะ เนื่องจากว่าคิดถึงลูกของตนนะคะ ที่ต้องพลัดพรากจากกัน ฝ่ายขุนช้างเจ้าเล่ห์นะคะ ก็นั่งดื่มเหล้าจนเมาอย่างสบายใจค่ะ เห็นนางวันทองร้องไห้นะคะ ก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางวันทองนะคะ แกล้งทำทีว่าหาลูกไม่เจอค่ะ เลยถามขุนช้างนะคะ ว่าเห็นพลายงามหรือเปล่า เพราะว่ามีคนเห็นว่าขุนช้างพาพลายงามออกไปเที่ยวในป่า ขุนช้างนะคะ ก็อ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นนั่งเมาอยู่ไม่ได้พาพลายงามออกไป พลายงามใส่กำไลของมีค่าอาจโดนคนร้ายลากไปทุบตีขโมยของไปแล้วก็ได้ แล้วก็แกล้งนะคะทำเสียงด่าคนที่ไปหาพลายงามไม่เจอค่ะ และตัวเองนะคะก็ดื่มเหล้าต่อจนหลับไปนางวันทองนะคะ มาหยิบของกินแล้วก็ของมีค่านะคะ เพื่อเตรียมให้กับพลายงามค่ะ พอรุ่งเช้านะคะ นางวันทองก็ไปที่วัด แล้วก็นำข้าวของที่เตรียมไว้นะคะ ให้กับพลายงาม แล้วก็ให้พลายงามนะคะ ได้กินขนมผลไม้ แล้วก็บอกพลายงามนะคะ ว่าให้ย่าเนี่ยคอยสอนอ่านเขียนหนังสือ และนางวันทองนะคะ ก็ไหว้ขอเทวดาค่ะ ให้ช่วยคุ้มครองพลายงาม แล้วก็ฝากให้ผีพลายนะคะ ของขุนแผน ช่วยดูแลพลายงามให้เดินทางปลอดภัยจนไปถึงกาญจนบุรีค่ะ พลายงามนะคะสงสารแม่แต่ก็กราบลาแม่ค่ะ บอกแม่ว่าเมื่อโตขึ้นเขาจะมาหาแม่ แต่ครั้งนี้มีกรรมต้องจากแม่ไปเพราะขุนช้าง แต่ลูกจะไม่ลืมบุญคุณของแม่ เพราะรู้ว่าแม่รักลูกมากเพียงใด ไม่มีใครเหมือนแม่ ที่จะคอยให้ความรักคอยดูแลคอยเมตตาลูก แล้วพลายงามนะคะก็บอกนางวันทองว่าให้กลับบ้านไปเถิดอย่าเศร้าใจไปเลย ลูกจากไปครั้งนี้ไม่ได้เกรงกลัวสิ่งใด นางวันทองนะคะ กอดแล้วก็จูบลูกนะคะ แล้วก็อวยพรให้ลูกเดินทางปลอดภัยค่ะ และยังสั่งสอนลูกนะคะว่าให้ตั้งใจเรียนอ่านเขียนหนังสือ แล้วก็ล่ำลากันค่ะ พลายงามนะคะก็ออกเดินทางไปค่ะ ส่วนนางวันทองนะคะ เมื่อกลับบ้านก็คิดถึงลูกทุกคืนวันค่ะ จนร่างกายนะคะผอมลงค่ะ พลายงามนะคะเดินตามทางที่แม่บอกจนถึงกาญจนบุรีค่ะ เห็นวัดร้างนะคะ จึงกราบไหว้ขออาศัยนอน พอตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ ก็เดินทางต่อจนถึงบ้านกลางค่ะ จึงถามเด็กแถวนั้นนะคะ ถึงบ้านของนางทองประศรีค่ะ เด็กนะคะจึงบอกว่าอยู่ทางโน้นมีต้นมะยมหวาน เด็กชอบไปขโมยมะยมหวานมากิน แต่นางทองประศรีหวงของมาก ถ้าจับได้ว่าใครขโมยก็จะถูกลงโทษค่ะ ซึ่งวิธีการลงโทษนะคะมีสองวิธีก็คือการหยิกขิกนะคะ กับการเอานมยานนะคะ ฟัดกระบาลหัวค่ะ พายงามนะคะ จึงชวนเด็กไปขโมยมะยมหวานค่ะ เพราะว่าต้องการที่จะเจอกับย่าทองประศรีค่ะ สาหร่ายนะคะ หยุดขับเสภาแล้วค่อยๆปิดหนังสือค่ะ เมื่อเล่ามาถึงตอนที่พลายงามนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัยจนถึงบ้านนางทองประศรีค่ะ สาหร่ายทำหน้าที่ของเธอเสร็จสิ้นแล้ว ภานุนะคะ จึงปรบมือขึ้นเป็นคนแรกค่ะ ทำให้คนอื่นนะคะ ร่วมปรบมือตามเสียงดังกึกก้องยาวนานค่ะ มะปรางนะคะ ออกปากชมสาหร่ายว่าเยี่ยมมาก เธอทำให้ผ้าเช็ดหน้าของฉันเปียกไปหมดเลย สาหร่ายนะคะ จึงตอบว่าก็มันเศร้านี่นาส้มโอนะคะ จึงพูดว่ารู้ไหมเสภาของเธอทำให้ฉันคิดถึงแม่จนบอกไม่ถูก ฉันไม่เคยรักแม่มากเท่าวันนี้เลย แต่ยอดนะคะกลับชอบนางทองประศรีค่ะ เพราะนึกถึงตอนที่นางทองประศรีนะคะ เอานมยานฟัดกระบาลหัวค่ะ แล้วชาลีนะคะก็ถามผมแกละว่าชอบนางทองประศรีเหมือนกับยอดหรือเปล่า จากนั้นนะคะก็เขียนคำลงท้ายว่ารักและคิดถึงมาก ชาลีและผองเพื่อน ชมรมคนรักวรรณคดีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามเป็นยังไงบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแอร์ก็ขอมอบหมายการบ้านค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยค่ะ หน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะ โดยเป็นการตอบคำถามจากเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ ให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอในการระบายวงกลมค่ะ มอบหมายการบ้านต่อนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ค่ะ ให้นักเรียนเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่านักเรียนคิดว่านางวันทองทำถูกหรือไม่ที่ให้พลายงามไปอยู่กับย่าที่กาญจนบุรี จงอธิบายเหตุผลประกอบให้ชัดเจนค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนบอกข้อคิดที่ได้จากการอ่านเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม พร้อมอธิบายให้เห็นว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้อย่างไรค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในวันนี้จากการกระทำของขุนช้างนะคะ นักเรียนคงจะเห็นแล้วว่าเราไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะเดือดร้อนได้นะลูก สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ